สวัสดีนักเรียนเราก็มาดูแบบฝึกหัด หน่วยที่8ข้อ2นะบริษัทในเครือมีรายการระหว่างกัน เราก็มาดู1มกราคม x1 บริษัทน้ำหวานซื้อหุ้นสามัญบริษัทน้ำเชื่อม 90% ส่วนของผู้ถือหุ้นในบริษัทน้ำเชื่อมประกอบด้วยทุนหุ้น 150,000 กำไรสะสม 15,000 รวมเป็น 165,000 เธอก็ 165,000 เนี่ยคูณ 90% จะได้เท่าไหร่ นะได้ 148,500 ส่วนของผู้ถือหุ้นในบริษัทที่เราไปซื้อ 148,500 แต่เราจ่ายเงินซื้อไปเท่าไหร่ 175,000 นะเขาบอกบริษัทน้ำหวานจำกัดซื้อหุ้นสามัญในบริษัทน้ำเชื่อมจำกัดในราคา 175,000 แต่ราคาทุนมัน 148,500 เธอลบกันซิว่ามันมีส่วนเกินก็คือซื้อสูงอ่ะซื้อสูงไปเท่าไหร่ ลบ 175 ซื้อสูงไป 26,500 ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ที่ซื้อสูงไป 26,500 เอาลบนะ เกิดจากอะไร สิทธิบัตรนะ สิทธิบัตรเนี่ยมีอายุการใช้งาน5ปีตัดจำหน่ายตามวิธีเส้นตรง บริษัทน้ำเชื่อมไม่ได้บันทึกสิทธิบัตรแล้วก็บันทึกสิทธิบัตรไป สูงไปเท่าไหร่นะ 26,500 เกิดจากสิทธิบัตรเดี๋ยวเราก็ไปตัดกับสิทธิบัตรตอนนี้เราไม่ได้ซื้อ 100% เราซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ 90% เราก็ต้องเทียบว่าอีสิทธิบัตรนี่มันมีมูลค่า ทั้งหมดเท่าไหร่เธอก็เอา 26,500 คูณ100หาร 90นะ จะหาว่าสิทธิบัตรมันเพิ่มขึ้นทั้งหมดเท่าไหร่ คูณ100หาร 90เอาคูณ100หาร 90 29444ไม่ลงตัวเอาแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นสิทธิบัตรเพิ่มขึ้น 29444 ซึ่งอายุการใช้งาน5ปี เราก็หารด้วย5เราจะรู้ว่าเราต้องจัดตัดจำหน่ายสิทธิบัตรปีละเท่าไหร่ หาร5เข้าไป 5889จุดทศนิยมไม่เอานะปัดให้เป็นจำนวนเต็ม5 8 8 9ต่อปี เราต้องตัดจำหน่ายเงี้ยต่อปี ตอนนี้ก็มาดูรายการที่เกิดเขาก็ให้ในปี x4 เราซื้อปี x อะไร x1 x1 x2 x3 x4 เนี่ยเป็นปีที่4แล้วใช่ป่ะ1 มกรามีกำไรแต่ละคนเท่านี้ ในปี x4 กำไรสุทธิเท่านี้จ่ายเงินปันผลเท่านี้ดูเอา ข้อมูลเพิ่มเติมบริษัทน้ำหวานบันทึกเงินลงทุนตามวิธีราคาทุนเดี๋ยวเราก็ตัดในระหว่างปี x4 มีการซื้อขายระหว่างกันเราก็มาตัดเป็นคู่ๆแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านอันนี้นะเขาให้เธอทำรายการอะไรเนี่ย แสดงรายการปรับปรุงตัดบัญชีที่จะปรากฏในกระดาษทำการเพื่อจัดทำงบการเงินรวมในปี 25x4 นี่แหละเธอก็ตัดเหมือนที่เคยตัดทุนหุ้นเท่าไหร่ 150,000แล้วก็กำไรสะสมณปัจจุบัน2เนี่ย1 2 3เนี่ย นะ150,000บวกกับ123,000เธอก็ตัดไปคู่ที่1คูณ 90% ไปตัดที่เงินลงทุนอีก 10% เป็นของ MI เธอตัดให้ครูแต่ละคู่นะ เสร็จแล้วคู่ที่2เธอซื้อเกินใช่ป่ะไอ้ที่ซื้อเกินบอกว่าเกิดจากสิทธิบัตรเธอก็ตามไปตัดที่สิทธิบัตร เดบิตไปเพิ่มที่สิทธิบัตรเท่ากับเท่าไหร่29444เนี่ยนะแล้วก็เครดิตเงินลงทุนด้วยยอดที่ซื้อสูง 26,000 แล้วที่เหลือ 10% ก็จะเป็นของอะไร MI 10% ก็จะได้2944อะไรเนี่ยบ้างไปคูณสิ ไปคูณกันเอาเองคู่ที่2แล้วนะคู่ที่3เธอก็ตัดกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นณวันซื้อเอา123,000ไปลบกับ 15,000นะแล้วก็คูณด้วย 90% ก็จะไปเดเงินลงทุน แล้วก็ไปเคกำไรสะสมต้นปีของใหญ่คู่ที่3และคู่ที่4ตัดเหมือนเดิมเธอก็ไปตัดเงินปันผลลัพธ์เอา 15,000 คูณ 90% เดเงินปันผลลัพธ์เคเงินปันผลของย่อยคู่ที่4แล้วนะ ต่อไปก็มาตัดไอ้พวกเนี้ย เนี่ยที่มันให้มาเนี่ย คู่ที่5เดี๋ยว MI ครูไว้สุดท้ายในระหว่างปี X4 น้ำหวานก็คือใหญ่ขายสินค้าให้น้ำเชื่อม 35,000 และซื้อสินค้าจากน้ำเชื่อม 25,500 แสดงว่าซื้อขายระหว่างกันเนี่ยเธอก็เอา2ตัวนี้บวกกัน ใหญ่ซื้อย่อยย่อยซื้อใหญ่ก็จะเป็นการซื้อขายระหว่างกัน 35,000 กับเท่าไหร่ 500 60,500อ่ะเธอก็ตัดซื้อขายระหว่างกัน 60,500 ใช่ไหมคนนี้ซื้อคนนี้ขายคนนี้ขายคนนี้ซื้อก็จะเป็นซื้อขายระหว่างกัน โดยยอดสองยอดที่บวกกัน 60,500 ขายอยู่ K ตัด D ซื้ออยู่ D ตัด K ตัดซื้อตัดขายไปเลยนะ เสร็จแล้วสินค้าคงเหลือ1 มกราของน้ำหวาน น้ำหวานก็คือบริษัทใหญ่นะ มีสินค้าที่ซื้อจากน้ำเชื่อมแสดงว่านี่ย่อยเป็นคนขายก็ต้องกระทบต่อกำไรของย่อย ย่อยเป็นคนขาย นะ เนี่ย1 มกราสินค้าคงเหลือของน้ำหวานมีสินค้าที่ซื้อจากน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมก็คือย่อยย่อยเป็นคนขายรวมอยู่จำนวน 9,000 บาท อันนี้คือสินค้าคงเหลือต้นปี นะ 9,000 และ31 ธันวา X4 มีสินค้าที่ซื้อจากบริษัทน้ำเชื่อม จำกัดรวมอยู่ 15,000 โดยปกติคิดกำไร 20% เธอก็ 20% ไปคูณอันนี้คือราคาทุนนะ เธอก็เอา 9,000 คูณ 20% 9 2 18 แสดงว่ากำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีก็คือ 1,800 สินค้าต้นปีตัดเป็นไหมมันอยู่เดบิตก็ต้องเอาออกทางด้านเครดิต แล้วก็ไปเดกำไรสะสมต้นปีอันนี้ย่อยขาย ก็ต้องตามไปตัดที่กำไรของย่อย 90 ตามไปที่ NI 10 ต่อไป กำไรในสินค้าปลายปีเอา 20% คูณ 15,000 น่าจะ 3,000 บาท 3,000 แต่ก็ตัดกำไรในสินค้าปลายปีสินค้าปลายปีอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินทางด้านเดบิตตัดออกทางด้านอะไรเครดิต แล้วก็อยู่ในงบกำไรขาดทุนทางด้าน เครดิตตัดออกทางด้านเดบิต นะเพราะฉะนั้นอันนี้ย่อยมันก็จะกระทบต่อกำไรของย่อยเวลาเดี๋ยวจะหากำไรที่ถูกต้องของย่อยเธอต้องเอาเนี่ยไปกระทบใช่ปะ กำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีอันนี้เป็นตัวบวก ปลายปีเป็นตัวอะไร หัก ใช่ไหม ไปคิด คู่สุดท้ายของครูอะ เสร็จแล้วนี้ก็เหมือนกันสินค้าคงเหลือ1 มกรา X4 ของบริษัทน้ำเชื่อมจำกัดก็คือที่เหลือที่ย่อยนะมีสินค้าที่ซื้อจากน้ำหวานอันนี้น้ำหวานเป็นคนขายใหญ่เป็นคนขายนะเดี๋ยวมันจะกระทบต่อกำไรของใหญ่รวมอยู่เนี่ยต้นปี 12,000 ปลายปีเท่าไหร่ 13,800 นะอันนี้ใหญ่ขายเดี๋ยวจะกระทบต่อกำไรของใหญ่ มันบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 25% เอา 12,000 คูณ 25% ได้เท่าไหร่ 3,000 นี่กำไรติดอยู่ในสินค้าคงเหลือต้นปี 3,000 เวลาตัดเธอก็สินค้าคงเหลือต้นปีอยู่ทางด้าน D เอาออก K ใช่ไหมอันนี้ใหญ่ขายก็ตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ D กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ K อะไร สินค้าคงเหลือต้นปีออกเสร็จแล้วนี้กำไรในสินค้าคงเหลือปลายปี 13,800 เธอลงคูณกี่เปอร์เซ็นต์นะ 25% ได้เท่าไหร่ 3,450 อันนี้ก็ไปตัดกับสินค้าคงเหลือปลายปีในงบแสดงฐานะการเงินแต่ในงบกำไรขาดทุนอยู่ในงบกำไรขาดทุน K ก็ต้องตัดออกทางด้านเดบิตใช่ป่ะก็เหมือนกันอันนี้ก็ต้องกระทบต่อกำไรของใหญ่ ถูกปะ ต้นปีก็ต้องเอาไปทำไมเหมือนกันเอาไปบวก ปลายปีก็ต้องเอาไปทำไมหัก ถูกไหม อยู่ K ตัด D ก็ไปหัก ต่อไป อันนี้ข้อละ2คู่นะนี่ก็2คู่ตัดกำไรในสินค้าต้นปีปลายปีอันนี้ก็ตัดกำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีปลายปี ปลายปีอยู่2ที่เธอก็ไปตัดปลายกับปลาย นะเธอก็ปลายปีในงบ แสดงฐานะการเงินเอาไปอยู่ K ปลายปีในงบกำไรขาดทุนเอาไปตัด D นะเอาไปเพอริแล้วกัน ต่อไปคู่ที่5ดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายเธอก็ตัดนี่ดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายระหว่างกันดอกเบี้ยรับอยู่ K ก็ตัด D ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ D ก็ตัด K คู่ที่6บริษัทน้ำหวานมีอุปกรณ์ ที่ซื้อจากบริษัทน้ำเชื่อมแสดงว่าน้ำเชื่อมคือใคร ย่อยอันนี้ย่อยเป็นคนขายอันเนี้ย ย่อยเป็นคนขายเดี๋ยวก็จะกระทบกับกำไรของย่อย ถูกไหม นี่ย่อยขายนะ บริษัทน้ำหวานมีอุปกรณ์ที่ซื้อจากน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเป็นคนขายย่อยเป็นคนขายเมื่อ1 มกราคม x3 ตอนนี้เราทำปี x4 เป็นปีที่2แล้วราคา195ซึ่งขณะที่ราคาตามบัญชีของอุปกรณ์ในสมุดของน้ำเชื่อมเท่ากับ 150,000 ราคาบัญชี 150,000 แต่ขายไป 195,000 แสดงว่ามีกำไรเท่าไหร่ 45,000 เดี๋ยวเธอก็ตัดกำไร ตรงนี้ออก 45,000 ใช่ไหมแต่มันเป็นการขายของปี x อะไร x1 ซึ่งกำไรมันปิดไปที่ไหนแล้วปิดไปที่กำไรสะสมแล้วและกำไรสะสมที่ใครรับไปใหญ่กับย่อยเธอก็ไปเดกำไรสะสมต้นปีของใหญ่ 45,000 คูณ 90% แล้วก็ไป MI 45,000 คูณ 10% แล้วก็ไป K เอาอะไรออกอุปกรณ์ออกใช่ป่ะนี่คือคู่หนึ่งอันนี้ข้อนี้จะมี2คู่เสร็จแล้วเขาบอกว่าไอ้ 45,000 เนี่ยคิดค่าเสื่อมราคา 20% ต่อปี เธอก็เอา 45,000 คูณ 20% เขาจะต้องคิดค่าเสื่อมปีละเท่าไหร่ 9,000 ค่าเสื่อมปีละ 9,000 นะเธอก็บันทึกค่าเสื่อม เธอซื้อขายกันในปี x 3ตอนนี้ปี x อะไร x 4เป็นปีที่2ใช่ไหม เราก็จะรับรู้เป็นรายได้อะบริษัทย่อยนะจะรับรู้เป็นรายได้ด้วยยอดค่าเสื่อมที่เกิดปีละ 9,000 9,000 คือเอาอี 45,000 นี่ออกไม่ถือเป็นรายได้ในปีที่ขาย นะ ก็ตัดคู่ตะกี้ไปเนี่ย เพราะว่าเดกำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์มันเป็นของปี x 3ครูก็ต้องตามไปที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ 90 ตามไปที่ MI แค่หลัก 10 แล้วก็ไปเคอุปกรณ์ทิ้งเสร็จแล้วครูค่อยรับรู้เป็นรายได้ตามค่าเสื่อมที่เกิดคือปีละ 9,000 9,000 อันนี้เป็นปี x อะไร x 3ก็คือปีที่2ครูก็จะเดค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ 9,000 คูณ 2 ได้ 18,000 แล้วก็ K ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ของปีปัจจุบันคือ 9,000 ถูกไหม เสร็จแล้วของปีที่แล้วคือปี x 3ครูก็ต้องตามไปที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ 90% ตามไปที่ MI 10% ถูกไหมและอันนี้ครู K ค่าเสื่อมอ่ะ ครู K ค่าเสื่อมนะ ซึ่งมันก็จะกระทบต่อกำไรของย่อย ก็จะทำให้กำไรของย่อยทำไมขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวหากำไรของย่อยคู่สุดท้าย ต่อไปหมดยังหมดแล้วว่า เราก็มาตัดอันนี้อีกสิทธิบัตรสิทธิบัตร นี่ เราซื้อในปี x อะไร x 1ตอนนี้เราทำปี x อะไร x 4แสดงว่า4ปีแล้วเราก็ตัดจำหน่ายสิทธิบัตรอะเด สิทธิบัตรตัดจำหน่ายใช่ไหมเป็นค่าใช้จ่ายกูจะเขียนตรงไหนดีอะ เดสิทธิบัตรตัดจำหน่ายต้องมีค่าไหมเอาค่าก็ได้ค่าสิทธิบัตรตัดจำหน่าย จะได้รู้ว่าเป็นค่าใช้จ่าย ค่าสิทธิบัตร ตัดจำหน่าย เธอไปเขียนให้ครูให้ครบนะ ตัดจำหน่าย โอ้เขียนยาก เท่ากับของปีปัจจุบัน ตะกี้นี่คิดแล้วปีละเท่าไหร่ เนี่ย5889 5889 8ครู ทศนิยมปัดไปนะ แล้วก็เคตัดสิทธิบัตรทิ้ง สิทธิบัตร สิทธิบัตรต้องเป็นปีที่4นะเธอก็เอา5889เนี่ย คูณ4 5889 คูณ4ใส่เข้าไปได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นของปีปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันเขย่งกันหรือของ3ปีที่แล้วนี่แหละ อันนี้ปีที่4อันนี้ปีนี้ตรงนี้มันจะเขย่งกันด้วยยอด3ปี x 1 x 2 x 3ก็ลบกันหรือไม่ก็คือ5889คูณ3นั่นแหละได้17667นะ เธอก็ไปตามไปตัดที่กำไรสะสมต้นปีของใหญ่ กำไรของใหญ่ นี่นะ กลับตามไปที่ MI มันจะเขย่งกันด้วยยอด1 7คือ3ปีอ่ะ6 6 7นะแบ่งให้ใหญ่ 90% ลงคูณ 90% สิ ได้15900เศษมันตัดทิ้งไป ที่เหลือก็จะเป็นของ MI ของใหญ่จะได้15900นะ และที่เหลือก็เป็นของ MI 10% ก็จะได้17667นี่แหละเนี่ยเสร็จแล้วตอนนี้อีค่าสิทธิบัตรตัดจำหน่ายเนี่ยนะ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายของย่อยมันก็จะกระทบต่อกำไรของย่อยมันอยู่เดบิตเอาไปทำไมเอาไปลบ เสร็จแล้วคู่สุดท้ายเธอก็หากำไรที่ถูกต้องของย่อยส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิก็คือเอากำไรตรงนี้ 39,000 ใช่ป่ะ แล้วก็บวกเนี่ยของย่อยเนี่ยบวกด้วย 1,800 ลบด้วย 3,000 นี่ของใหญ่ไม่เกี่ยว นี่ของย่อยใช่ไหมก็บวกนี่ครูบอกว่าบวกใช่ไหมบวก 9,000 อยู่เครดิตเนาะบวก และนี่อยู่เดบิตลบเนี่ยเธอก็จะได้กำไรที่ถูกต้องแล้วค่อยคูณ 10% เป็นของ MI คู่สุดท้ายส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิแล้วก็ K เงินปันผลเท่ากับที่ประกาศจ่ายตรงนี้ 10% ก็คือ 1,500 เนาะและผลต่างก็ไปเพิ่มที่ MI ได้ไหมอีกส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรเอากำไรที่ MI ทำได้ บวกหนี้ลบหนี้ แล้วก็บวกด้วยหนี้ใช่ไหมครูเขียนว่าย่อย แล้วก็ตัวนี้เอาไปลบอยู่เดบิตอ่ะเสร็จแล้วเธอก็ได้แล้วอันนี้คือคำสั่งที่1รายการปรับปรุงตัดบัญชีในกระดาษทำการเสร็จแล้วคำนวณกำไรสุทธิรวมในปี X4 เวลาคำนวณกำไรสุทธิรวมเธอจำข้อ1ได้ไหมเธอก็เอากำไรที่ใหญ่ทำได้แต่ต้องเป็นกำไรที่ถูกต้องใช่ไหมหากำไรที่ถูกต้องของใหญ่ แล้วก็บวก ด้วยกำไร 10% ของย่อยอีกตัวตะกี้นี่แหละที่แบ่งให้ MI 10% แต่แบ่งให้ใหญ่เท่าไหร่90แล้วก็หักด้วยเงินปันผลนะเธอก็เอากำไรสุทธิของใหญ่ มันถามอะไรเนี่ยข้อ2เนี่ย กำไรสุทธิรวม ก็คือกำไรของใหญ่ที่ถูกต้องหักเงินปันผลลัพธ์เสร็จแล้วก็บวกด้วยกำไรที่ย่อยทำได้ 90% เธอก็เอากำไรของใหญ่ 75,000 ที่ใหญ่ทำได้หาให้เป็นกำไรที่ถูกต้องก่อนก็บวกด้วยเท่าไหร่เนี่ย บวกด้วย 3,000 ลบด้วย 3450 มีใหญ่อีกไหมไม่มีแล้วเนาะอันนี้ก็ย่อยแค่นี้เธอก็จะได้กำไรที่ถูกต้องของใหญ่ แล้วก็ไปบวกกับกำไรที่ตะกี้เธอแบ่งให้ MI ไป10อะที่เหลือก็เป็นของใหญ่90นะก็คือกำไรที่ถูกต้องของย่อยคูณ 90% ก็เป็นของใหญ่ แล้วก็หักเงินปันผล ที่รับมาเนี่ย 90% ของ 15,000 เนี่ยก็จะได้แล้วเป็นคำตอบข้อที่เท่าไหร่ ข้อ2เสร็จแล้วคำนวณกำไรสะสมรวมเธอก็เอากำไรสะสมต้นปีของใหญ่ บวกกำไรสุทธิในข้อ2แล้วก็หักด้วยเงินปันผล 22,500 แต่นี้กำไรสะสมของใหญ่คือตัวนี้204นี่นะเธอก็ไปดูอีรายการตัดบัญชีที่เธอตัดบัญชีเนี่ยอะไรที่เธอเดกำไรสะสมต้นปีของใหญ่เธอก็มาลบรายการไหนที่เธอเคกำไรสะสมต้นปีของใหญ่เธอก็ไปทำไมไปบวกเธอก็จะได้กำไรสะสมที่อยู่ในงบรวมและ1 มกราเนี่ย ได้ไหมเอาตัวเนี้ยไปดูในรายการปรับปรุงที่เธอทำในคำสั่งที่1เนี่ย ที่เธอเขียนคู่ตัดเนี่ยถ้ามันเคกำไรสะสมต้นปีของใหญ่เธอก็ไปบวกถ้ามันดีเธอก็ไปทำไมหักเธอก็จะได้เป็นกำไรสะสมต้นปีในงบรวม แล้วเธอก็มาบวกกำไรสุทธิในที่เธอคำนวณได้ในข้อ2แล้วเธอก็ไปหักเงินปันผล เนี่ย 22,500 ก็จะเป็นคำตอบข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่3เสร็จแล้วคำนวณส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยณวันที่31ธันวาคม X4 เธอก็ไปดูจากคู่ตัดของเธอทั้งหมดนี่แหละอะไรที่เป็น MI จับมาทำไมกันบวกกันถ้าเป็นเครดิตเอามาบวกถ้าเป็นเดบิตเอาไปทำไมหักครูพูดรู้เรื่องไหม เธอก็ดูจากคู่ตัดของเธอทั้งหมดตั้งแต่คู่ที่1ถึงคู่สุดท้ายหาคำว่าส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยถ้ามันอยู่เครดิตเอามาบวกถ้ามันอยู่เดบิตเอามาหักเอาในรายการปรับปรุงทั้งหมดนี่แหละบวกบวกหักหักเธอก็จะรู้ว่าส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยณวันที่31ธันวาคม X4 เท่ากับเท่าไหร่เธอลองไปทำดูนะ